รถติดยาวเลยแถวปากช่องยังขยับทีละนิดเองไม่เป็นไรลูกค่อยๆมาเดี๋ยวพ่อรออยู่บ้านได้เลยอีกแป๊บเดียวถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
พ่อมานี่สิสุขสันต์วันพ่อนะครับขอบใจ
เที่ยวดูไดโนเสาร์พันพ่อ
ปีนี้หน้าใหญ่มากเลยพ่อ
ของมันยาวสุดๆ ตัวนี้เขาเรียกบราซิลชอรัส ยิ้มนะชีส ขอบคุณที่มาเที่ยวกับพ่อนะ รักพ่อครับ พ่อก็รักลูก ใหม่มาเที่ยวสวนรถไฟครับ เป็นไดโนเสาร์ตัวโตเลย ดูสิ มันกำลังดมดอกไม้ใหญ่เชียว ใครผ่านไปก็ต้องหยุดถ่ายรูปกันหมด บรรยากาศเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปยุคดึกดำบรรพ์ มันยังสนใจจักรยานด้วยนะ
รถติดยาวเลยแถวปากช่องยังขยับทีละนิดเองไม่เป็นไรลูกค่อยๆมาเดี๋ยวพ่อรออยู่บ้านได้เลยอีกแป๊บเดียวถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
พ่อมานี่สิสุขสันต์วันพ่อนะครับขอบใจ
ไม่งามที่สวนหลวงรัชกาลที่เก้าเห็นชุ่มดอกไม้ แล้วตื่นตาตื่นใจเลยครับ มันชอบหอมดอกไม้มาก โดยเฉพาะกล้วยไม้สีม่วงนี่แหละ กลิ่นหวานๆ
นี้ผมจะพาพ่อกับลูกไดโนเสาร์ไปเที่ยวในโลก Roblox กันครับ ขอบคุณมากนะครับ นานๆจะได้ออกมาเดินเล่นแบบนี้ ตื่นเต้นสุดๆเลย ไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กันก่อนดีไหม ไปเลย วิวระหว่างทางสวยมากเลยเนาะ
เลยพาน้องไดโนออกมาเดินเล่นที่สวนหลวงร.9 ดอกไม้เต็มไปหมดเลย น้องชอบมาก เดี๋ยวให้ชิมมะม่วงหน่อยนะครับ สุขสันต์วันพ่อทุกคนนะครับ ปั๊ม
ไปเลยไทซี่ วิ่งแข่งกันดึงงง ดูวิวสิ ข้างหน้าเป็นเสาชิงช้าแล้ว กระโดดฮึบโคตรเท่เลยอะเร็วอีกนิดดึงงง ถึงแล้วกรุงเทพกับไทรเซราทอปส์
เลยเจ้าไทย วิ่งฝ่าด้านฮ่องกงกันเถอะ ระวังคานหมุนนะ กระโดด เยี่ยม เราถึงจุด save แล้ววิวิกตอเรียพอร์ต สุดยอดเลยเพื่อนใหม่ไทรเซราทอปของเรา
เมืองทุ่งหญ้ามองโกเลียสวยมากเลยไทรเซราทอปตัวนี้ น่ารักจังไปวิ่งเล่นกันนะ เก่งมากเกาค้างให้หน่อยไปต่อเลย ดูวิวจากตรงนี้สิสวยสุดๆเลยใช่ไหมสนุก
วิ่งเลยเจ้าหนาม99ใครวิ่งกับไดโนเสาร์
สวัสดีครับท่านเจงกิสข่านจะมาสัตว์ประหลาดเขียวมาทำไม
นี่เพื่อนผมชื่อเจ้าหนามครับ
กว่าวันนี้มีไดโนเสาร์เพื่อนใหม่ด้วยวิ่งเลยไทรเซราทอปเร็วเร็วจ้าโอ้ยถึงเวทีลิเกแล้วน่ารักมากเลย ฟังแล้วกันนะคะสนุกสุดๆวิ่งต่อไปดูพระอาทิตย์ตกกันเถอะบ๊ายบายเวทีลิเกครับ
ไป
ไทรเซราทอปของเราวิ่งเล่นใน Roblox กัน โอ้โหวิ่งเร็วมากเลย เอ้ยตรงนั้นมีเวทีมวยไทย ไปดูเร็ว โอ้โหเตะสวยมาก สุดยอดเลยเชียร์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 ว้าว
ไดโนเสาร์ไทรเซราทอปของหนูใหญ่มาก ไปวิ่งเล่นรอบกรุงเทพกันนะ ขี้แล้วนะ โหเร็วมากเลยถึงสนามหลวงแล้วสุดยอดเลย บ๊ายบาย เจอกันนะ
มาแล้ววิ่งกันเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน โอ้โห เวทีใหญ่ไฟสวยมากเลยนั่งตรงนี้แหละนะ เดี๋ยวเริ่มแล้ว
ท็อปของหนูวิ่งไปดูมโนรากัน วิ่งเร็วมากเลยเดี๋ยวก็ถึงหมู่บ้านแล้วโอ้ถึงแล้วสวยจังเขากำลังรำมโนราอยู่ดูมือเขาดิสนุกมากเลยเนาะพี่ไตรเซราท็อปเย่ ในโลก Roblox กับไดโนเสาร์ไทรเซราทอปไปวิ่งเล่นกันเถอะนะเพื่อนรัก โอ้ยมีเวทีด้วยกีตาร์ร็อกสีแดงแจ่มเลย พร้อมนะไทรเซราทอปเราจะเล่น จริง ๆ เลยเพื่อนใหม่ของเราสวัสดีเจ้า ไปวิ่งเล่นกันเถอะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวดินแดนอีสานนะครับเร็วมากเลยลมเย็นสุดๆ ดูสิมีเวทีหมอลำด้วย น่ารักจังไทรเซรา
ท็อปใน Roblox กันวิ่งเลย เราจะไปดูหมอลำใกล้ถึงแล้ว เห็นไฟแล้วไหม โอ้โห สวยมาก ยืนดูตรงนี้นะลาสนุกจังเลยไทรเซราท็อปเต้นด้วยสิ
ท็อปเราต้องหามังกรไฟให้เจอกล้อง ดูสิรอยเท้าใหญ่ขนาดนี้น่าจะของมันแน่ๆ ตามรอยไปเลยเฮียว้าว นั่นไง มันออกมาแล้วก้า ตามหาราก่อนบอลกัน วิ่งไปทางภูเขาเลย เร็วๆ เห็นแล้ว ลูกแรกอยู่ตรงนั้น ได้แล้ว เย้ ไปต่อนะอีกลูกอยู่ข้างสะพาน เก็บครบ2ลูกแล้ว
ท็อปเราออกลุยกันวิ่งเร็วมากๆเลยนะ เหมือนซาฟารีเลย เห็นป้ายแล้วตรงนั้นมีดวงจันทร์ใหญ่ด้วย อ้าว เหมือนจะเป็นเซเลอร์มูนจริงๆ
เซเลอร์มูน
เย้เจอแล้วดีใจ ไทรเซราทอปของเราสุดเท่เลย ใช่ไหมไปวิ่งเล่นกันนะโอ้ยน่ารักจังขอบคุณนะขึ้นหลังเลยดีกว่าพร้อมนะไปกราววิ่งไปลุยทุ่งมองโกเลียกันดูภูเขาข้างหน้าโอ้โหสวย
เมืองทุ่งหญ้ามองโกเลียสวยมากเลยไทรเซราท็อปตัวนี้น่ารักจังไปวิ่งเล่นกันนะ เก่งมากเกาค้างให้หน่อยไปต่อเลย ดูวิวจากตรงนี้สิสวยสุดๆเลยใช่ไหมสนุก เอาวิ่งเร็ว
ว้าว ตรงนี้มีวัดจิน
ใครยืนอยู่หน้าเก๋ง
ข้าคือเปาบุญจิ้น ผู้พิพากษาแห่งไขเฟิง ยินดีต้อนรับเด็กน้อยและเจ้าไดโน
ไทรเซราท็อปของเราเร็วมากวิ่งผ่านประตูทองอันใหญ่แล้วดูสิสวยมากเลย ระวังขั้นบันไดนะโดดโอ้พระราชวังต้องห้ามตอนเย็นงดงามสุดๆ มานั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะ
วิ่งเลยเจ้าหนาม99ใครวิ่งกับไดโนเสาร์
สวัสดีครับท่านเจงกิสข่านจะมาสัตว์ประหลาดเขียวมาทำไม
นี่เพื่อนผมชื่อเจ้าหนามครับ
ล็อกแล้วนี่มันทิเบตจริง ๆ เลยนะ สวัสดีเจ้าไทรเซราทอปเพื่อนใหม่ของฉันพร้อมวิ่งไหม ไปกันเลย เร็วขึ้นอีกนิด ดูสิวิวสวยสุดๆไปเลย ข้างหน้านั้นมีหมู่บ้านด้วย
ท็อปตัวใหญ่เลยวิ่งกับเราได้ด้วย โอ้ตรงนั้นมีคนแต่งชุดสีทอง สวัสดีค่ะฮ่องเต้ยินดีต้อนรับสู่พระราชวังค่ะคือฮ่องเต้แห่งแดนนี้ยินดีที่ได้ เจอค่ะแล้วกับไทรเซราทอปอยากเที่ยว ท็อปไปวิ่งกันนะ ดูเขาใหญ่แต่ใจดีมากเลยร้องสิกรา
โอ้โหวิ่งสวิตสุดๆเลยข้ามสะพานนี้ระวังนะ ไปต่อถึงยอดแล้วดูภูเขาหิ
มานั่นสิวันนี้สนุกมาก
กันเราอยู่ที่โปรตุเกสแล้วดูพื้นลายคลื่นสวยมากเลยวิ่งตามมานะไทรเซราท็อปกรอมทางนี้มีรถรางด้วยระวังหน่อยนะโอ้โหมามองดูสะพานกับแม่น้ำสิสวยสุดๆเลยไทรเซราท็อปเรามาถ่ายรูปตรง
ไทรเซราทอปล่ะ ไปวิ่งกันเถอะนะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิวสกอตแลนด์สวยมากเลย มีสะพานหินด้วย ไปข้ามกันดูสิทะเลสาบกับภูเขา
เย้ถึงยอดแล้วไทรเซราทอปความลับใหญ่เลยโห เล่น Roblox กันวันนี้มีเพื่อนไดโนเสาร์ด้วย ไปเลยไทรเซราทอปวิ่ง ผ่านบ้านสีสวยๆแล้ว ข้ามสะพานเห็นทะเลด้วยนะ ตลาดตุรกีของกินเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาดูวิวข้างบนสวยสุดๆสนุกมาก ไปแล้วเจ้าดิโน ไทรเซราทอปของเราวิ่งในหุบเขาในป่าเลยเห็นภูเขาหิมะข้างหน้าไหมธงสีสีปลิวเต็มเลยสวยมาก ข้ามสะพานแขวนแล้วนะ จับให้แน่นนะดิโนโอ้โห
ไทรเซราทอปของเราวิ่งที่กำแพงหินใหญ่เหมือนจริงเลย นี่ไงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสาดน้ำเลยนะ โอ้โหวิวทะเลรายสุดๆ วิ่งลงเนินไป พร้อมกันเลย เจ๋งมาก เย้ เข้า map จอแดนแล้วว้าวไทรเซราทอปตัวใหญ่มากวิ่งด้วยกันเลย เร็วสุดๆ ลมพัดทลายเต็มไปหมดนั่นไงเพชรราอยู่ตรงหน้าดูพระอาทิตย์กำลังตกสวยมากเลยบ๊ายบายแล้วเจอ
ไดโนเสาร์มาแล้วไปวิ่งเล่นกันเถอะ
อุ้ยนุ่มมากเลยหยุดให้รู้นิดนึงนะไปต่อๆเร็วๆระวังหลุมโอ้กระโดดข้ามได้ด้วยเก่งสุดๆเริ่มดูสิ
ข้างล่างเป็นเมืองยูเครนสวยมากเลยพระอาทิตย์กำลัง
ไปเล่น Roblox กัน วันนี้มีเพื่อนไดโนเสาร์ด้วย ไปเลยไทรเซราทอปวิ่ง ผ่านบ้านสีสวยๆแล้ว ข้ามสะพานเห็นทะเลด้วยนะ ตลาดตุรกีของกินเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาดูวิวข้างบนสวยสุดๆ สนุกมาก
ไทรเซราทอปพร้อมยังวิ่งไปเลยแล้วเที่ยวเชียร์กัน โอ้โห โบโซสวยมากเลยเร็วขึ้นอีกนิดเจ้าไดโน เอ๊ะไปถึงสะพานแล้วสนุกสุดๆเลย
เซราทอป
วิ่งเร็วมากเลยนะ ดูสิ รถรางสีเขียวข้างหน้าเป็น เอาแล้ววิว สวยสุดๆเลยเย่บ๊ายบายทุกคน
ไทรเซราทอปอยู่ใน map สเปนแล้ว วิ่งเร็วมากเลยดูสิ ข้างหน้าเป็นโบซ่าใหญ่เลยกระโดดข้ามน้ำพุด้วยนะ ว้าวลมแรงมีแต่กังหันลมเหมือนอยู่ลามันช้าเลย ข้างล่างเป็นทะเล เซราทอปของเราใหญ่สุดๆเลย ไปวิ่งกันเถอะหุยวิ่งผ่านประตูบรันเดนโบกแล้วขึ้นหลังหน่อยนะ ไปเลย ลมเย็นมากวิ่งข้ามสะพานไปฝั่งโน้นด้วย สนุกสุดๆไว้มาวิ่ง ดูสิ
ไทรเซราทอปของเรา มันวิ่งเร็วมากเลยขึ้นสะพานเชื่อมแล้วนะ โอ้โห วิวข้างล่าง สวยสุดๆ ไปถึงยอดเลย สวยมาก เอ๊
โอ้โห ไทรเซราทอปตัวใหญ่จริงๆเลยไปวิ่งเล่นกันเถอะ เสียงคำรามต่ำของไทรเซราทอปวิ่งไปทางตึกแฟลตก่อนนะ เร็วอีกนิดเดี๋ยวข้ามถนนแล้ว เจอน้ำพุด้วย เอ๊ะน้ำพุสวยมากเลยขึ้นบันไดไปดู
แล้วค่ะ วันนี้อยู่กับไดโนเสาร์ไทรเซราทอปตัวนี้เลย เดี๋ยวไปวิ่งเล่น map สรีลังกากันนะ โอ้โห วิ่งเร็วมาก ดูทางนั้นสิ มีสโตป้าเขาใหญ่เลยข้ามสะพานไปทะเลกัน น่ารักมากเลยอ่ะ นั่งขี่ได้ด้วยวิวจากตรงนี้ ไต้หวันสวยมากเลย ดูตึกไทเป 1014เกล้าไปกันเถอะไทรเซราทอปวิ่งเล่นกัน ทางนี้ทางนี้ตลาดเต็มไปด้วย โคมแดงเลยกล้าขึ้นเนินไปดูวิวกันเร็วๆโลก
วิ่งนะไทรเซราทอปโอ้โห ถนนมีโคมไฟเต็มเลย สวยมากข้ามนาไปด้วยกันนะ ระวังน้ำเดี๋ยวลื่นสะพานไม่โยกโยกเลยวิวตรงนี้คือสุดยอดเห็นเกาะหินเต็มไปหมด ขอบคุณที่วิ่งเล่นกับเรา
พระราชวังข้างหน้า กรอก โอ้โห กระโดดข้ามได้ด้วยเจ๋งมาก ดูสิ ป้ายโซไฟนีออน สวยสุดๆ ว้าวพลูขึ้นแล้ว เยี่ยมไปเลยเพื่อน ขอบคุณที่มาวิ่งเล่น
เร็วๆตามมานะ เดี๋ยวทันรถบัสแน่เลย โอ้โห ดูวิวข้างบนสิ สวยมาก เก่งมากนะ เพื่อนขวัญใจจูราสสิกของเรา ยิงประตูเลยพระอาทิตย์ตกที่บราซิล สวยสุดๆเลยนะไทเซ
กับไทรเซราทอปของเราใน map ฟิลิปปินส์วิ่งเร็วกว่าเจฟนี่อีก ดูสิอู้ทะเลสวยมากเลย ขี่ไปต่อเลยนะ น่ารักสุดๆ ขอบคุณนะเพื่อนเขาใหญ่ เย้วิวสวยมากจ้า
ตัวใหญ่เลยไปวิ่งเล่นกันนะ เร็วๆเร็วตามมาเลยไทรเซราทอปดูสิสะพานสีแดงยักษ์ซานฟรานซิสโกแล้วนะ ว้าวเมืองเต็มไปด้วยไฟสีสวยมาก นั่นไงเทพีสี
เมืองทุ่งหญ้ามองโกเลียสวยมากเลยไทรเซราทอปตัวนี้ น่ารักจังไปวิ่งเล่นกันนะ เก่งมากเกาค้างให้หน่อยไปต่อเลย ดูวิวจากตรงนี้สิสวยสุดๆเลยใช่ไหมสนุก
สามเขาวิ่งเร็ว
ว้าว ตรงนี้มีวัดจิน
ใครยืนอยู่หน้าเก๋ง
ข้าคือเปาบุญจิ้น ผู้พิพากษาแห่งไขเฟิง ยินดีต้อนรับเด็กน้อยและเจ้าไดโน
ราทอปของเราเร็วมากวิ่งผ่านประตูทองอันใหญ่แล้วดูสิสวยมากเลยระวังขั้นบันไดนะโดดโอ้พระราชวังต้องห้ามตอนเย็นงดงามสุดๆมานั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะ
ท็อปตัวใหญ่เลยวิ่งกับเราได้ด้วย โอ้ตรงนั้นมีคนแต่งชุดสีทอง สวัสดีค่ะฮ่องเต้ยินดีต้อนรับสู่พระราชวังค่ะคือฮ่องเต้แห่งแดนนี้ยินดีที่ได้ เจอค่ะแล้วกับไทเซอร์ท็อปอยากเที่ยว มองโกเลียสวยมากเลยไทเซอร์ท็อปตัวนี้น่ารักจังไปวิ่งเล่นกันนะเก่งมากเกาค้างให้หน่อยไปต่อเลย ดูวิวจากตรงนี้สิสวยสุดๆเลยใช่ไหมสนุก เจ้าสามเขาวิ่งเร็วๆ
ว้าว ตรงนี้มีวัดจิน
ใครยืนอยู่หน้าเก๋ง
ข้าคือเปาบุญจิ้น ผู้พิพากษาแห่งไขเฟิง ยินดีต้อนรับเด็กน้อยและเจ้าไดโน
วิ่งเลยเจ้าหนาม99ใครวิ่งกับไดโนเสาร์
สวัสดีครับท่านเจงกิสข่านจะมาสัตว์ประหลาดเขียวมาทำไม
นี่เพื่อนผมชื่อเจ้าหนามครับ
กันเลยไทรเซราทอปของเราเร็วมากวิ่งผ่านประตูทองอันใหญ่แล้วดูสิสวยมากเลยระวังขั้นบันไดนะโดดโอ้พระราชวังต้องห้ามตอนเย็นงดงามสุดๆมานั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะ
ตัวใหญ่เลยวิ่งกับเราได้ด้วย โอ้ตรงนั้นมีคนแต่งชุดสีทอง สวัสดีค่ะฮ่องเต้ยินดีต้อนรับสู่พระราชวังค่ะคือฮ่องเต้แห่งแดนนี้ยินดีที่ได้ เจอค่ะแล้วกับไทเซอร์ท็อปอยากเที่ยว
แล้วนี่มันทิเบตจริง ๆ เลยนะ สวัสดีเจ้าไทรเซราทอปเพื่อนใหม่ของฉันพร้อมวิ่งไหม ไปกันเลย เร็วขึ้นอีกนิด ดูสิวิวสวยสุดๆไปเลย ข้างหน้านั้นมีหมู่บ้านด้วย
ไดโนเสาร์กันเราอยู่ที่โปรตุเกสแล้วดูพื้นลายคลื่นสวยมากเลยวิ่งตามมานะไทรเซราทอปกรอมทางนี้มีรถรางด้วยระวังหน่อยนะโอ้โหมามองดูสะพานกับแม่น้ำสิสวยสุดๆเลยไทรเซราทอปเรามาถ่ายรูปตรง
ไปวิ่งกันเถอะนะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิวสกอตแลนด์สวยมากเลย มีสะพานหินด้วย ไปข้ามกันดูสิทะเลสาบกับภูเขา
เย้ถึงยอดแล้วไทเซอร์ท็อปคำรามใหญ่เลยโหไทเซอร์ท็อปไปวิ่งกันนะ ดูเขาใหญ่แต่ใจดีมากเลยร้องสิกรา
โอ้โหวิวสวิตสุดๆเลยข้ามสะพานนี้ระวังนะไปต่อๆถึงยอดแล้วดูภูเขาหิ
มานั่นสิวันนี้สนุกมาก
ไปเล่น Roblox กัน วันนี้มีเพื่อนไดโนเสาร์ด้วย ไปเลยไทรเซราทอปวิ่ง ผ่านบ้านสีสวยๆแล้ว ข้ามสะพานเห็นทะเลด้วยนะ ตลาดตุรกีของกินเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาดูวิวข้างบนสวยสุดๆสนุกมาก
ดิโนไทเซราท็อปของเราวิ่งในหุบเขาเนปาลเลยเห็นภูเขาหิมะข้างหน้าไหมธงสีสีปลิวเต็มเลยสวยมาก ข้ามสะพานแขวนแล้วนะ จับให้แน่นนะดิโนโอ้โห
เจ้าไทรเซราทอปของเราวิ่งที่กำแพงหินใหญ่เหมือนจริงเลย นี่ไง ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสาดน้ำเลยนะ โอ้โหวิวทะเลรายสุดๆ วิ่งลงเนินไป พร้อมกันเลย เจ๋งมาก เย้
เข้า map จอแดนแล้วว้าวไทรเซราทอปตัวใหญ่มากวิ่งด้วยกันเลย เร็วสุดๆ ลมพัดทลายเต็มไปหมดนั่นไงเพชรราอยู่ตรงหน้าดูพระอาทิตย์กำลังตกสวยมากเลยบ๊ายบายแล้วเจอ
ไปเล่น Roblox กัน วันนี้มีเพื่อนไดโนเสาร์ด้วย ไปเลยไทรเซราทอปวิ่ง ผ่านบ้านสีสวยๆแล้ว ข้ามสะพานเห็นทะเลด้วยนะ ตลาดตุรกีของกินเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาดูวิวข้างบนสวยสุดๆสนุกมาก
มาแล้วไปวิ่งเล่นกันเถอะ
อุ้ยนุ่มมากเลยหยุดให้รู้นิดนึงนะ ไปต่อๆเร็วๆระวังหลุมโอ้กระโดดข้ามได้ด้วยเก่งสุดๆเริ่มดูสิ
ข้างล่างเป็นเมืองยูเครนสวยมากเลยพระอาทิตย์กำลัง
ไทรเซอราทอปของเราไปวิ่งเล่นกันไปทางนู้นตรงไปที่มารีนาเบย์เลยเร็วๆวิ่งเท้าไดโนเสาร์ทันไหมเนี่ยฮ่าฮ่าโอ้โหเห็นสิงโตพ่นน้ำแล้วเดี๋ยวข้ามสะพานนี้ก่อนนะว้าววิวเมืองสวยมากเยี่ยม
ไทรเซอราทอปโอ้โห ถนนสวยมากวิ่งในนาข้าวแล้วเย็นสุดๆเลยใช่ไหมนั่นไงโบโรบูดูใหญ่มากเลย วิวข้างบนสวยสุดๆ ไปทะเลต่อกันนะวันนี้สนุกมากขอบคุณนะเพื่อนไดโนเสาร์
ท็อปของเราวิ่งเร็วมากเลย โอ้อันนั้นวัดอะไรเหมือนแองกอร์วัดเลย ข้ามสะพานไม่ไปเลย ถึงแล้วนะน่ารักจังเลย เย่สำเร็จแล้วค่ะขี่กับไทรเซราทอปใน map
แล้วไทรเซราทอปของเรา
ออกวิ่งแล้วเร็วมากเลยอ่ะ เจดีย์ทองอยู่ข้างหน้าสวยมากๆ ข้ามสะพานไประวังนะ เย้ทุ่งนาเขียวๆ เต็มเลยพลังงานเต็มพระอาทิตย์ตกแล้วนั่งดูตรงนี้แป๊บนึง
เราในเกม Roblox แล้วดูสิไทรเซราทอปตัวนี้น่ารักมากๆ เราไปวิ่งเล่นกันเถอะสะพานไม้ไผ่ข้างหน้าระวังลื่นนะถึงพระธาตุหลวงแล้วสวยมากเลยลูสวิวตรงนี้สุดยอดเลยเห็นแม่น้ำโขงด้วย
ไดโนเสาร์กันนะ มาแล้วไทรเซราทอปตัวเบอร์เริ่มเลย น่ารักจัง วิ่งซีวิ่งเร็วมากๆ โอ้โห ข้างหน้าเป็นมัสยิดทองสวยสุดๆ ข้ามสะพานไม่ไปเลย นี่ไงหมู่บ้านน้ำของบรูนี่วิวตัวไทรเซราทอป1 2 3ลุยเลย โอ้โห วิวสวยมาก เห็นตึกแฝดแล้วตรงนี้ มีป้ายต้อนรับด้วย น่ารักจัง ไปต่อกันนะวิ่งขึ้นเนินเลย ยอดวิวสุดๆเลยใช่ไหมเจ้าได
กับเจ้าไทรเซราทอปค่ะ เราจะไปวิ่งเล่นหนีซอมบี้กันนะไปเลยเพื่อน โอ้ยซอมบี้มาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งดีมากเจ้าขมงซอมบี้กระเด็นเลย high five หน่อยรอดแล้วค่ะ สนุกสุดๆ ไปเลยเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
เราพร้อมแล้วไปวิ่งเล่นใน map ประเทศไทยกันเถอะ ดูนั่นวัดทองใหญ่มากเลยแวะผ่านตลาดน้ำก่อนนะ มีผลไม้เต็มไปหมดเลย โอ้ข้ามสะพานไม่เรียบร้อยไปลุยต่อที่ทุ่งนาวิวตรงนี้สวย
เซราทอปพร้อมยังกล้า วิ่งให้สุดทางนะกระโดด หลบควายป๋าป๋าไปทางขวาถึงเส้นชัยแล้ว เยี่ยมมากเลยเจ้าเขากล้า
เซราทอปวิ่ง ระวังพวกมินเนี่ยนข้างหน้า กระโดดมังกรมาแล้ว เร็วๆไฟตามมาแล้ว ถึงแล้วเราชนะแล้ว เย้
ท็อปของเราเห็นเหรียญตรงนั้นไหมเก็บให้หมดกล้า ระวังพวกเหลืองๆโกติดาโผชน กระเด็นเลย โอ้ยมังกรมาแล้วกระโดดเย่ถึงประตู
ไทรเซราทอปเราจะวิ่งเล่นใน Roblox ด้วยกันนะก้า วิ่งเลย ประตูนั้นเขียนว่าอินเดียไปดูซิกระโดดว้าว ข้างหน้าคือทัชมาหาลเลยตลาดสีสวยมากกิน ท็อปวิ่งฟ้าด้านการระวังตัวยักษ์นั่นนะ โอ้กระโดดโห ข้ามถ้วยหมุนได้ด้วย ไปต่อต่อสไลด์สายลุงแล้วเหลืออีกนิดเดียวถึงเส้นชัยแล้วนะ เย่เราชนะแล้วดิไปแล้วตอนนี้เราอยู่ใน Roblox กับไดโนเสาร์ตัวนี้เลยวิ่งสิวิ่งระวังมินเนี่ยนข้างหน้าโดดข้างว้าวเกือบตกแล้วเย่ผ่านด้านเสร็จแล้วมาถึงอังกฤษดูบิ๊กเบนสิใหญ่มากเลยถ่ายรูปกับโกโก้หน่อยนะแล้วมี
เมืองทุ่งหญ้ามองโกเลียสวยมากเลยไทรเซราทอปตัวนี้น่ารักจังไปวิ่งเล่นกันนะเก่งมากเกาค้างให้หน่อยไปต่อเลย ดูวิวจากตรงนี้สิสวยสุดๆเลยใช่ไหมสนุก
เจ้าสามเขาวิ่งเร็ว
ว้าว ตรงนี้มีวัดจิน
ใครยืนอยู่หน้าเก๋ง
ข้าคือเปาบุญจิ้น ผู้พิพากษาแห่งไขเฟิง ยินดีต้อนรับเด็กน้อยและเจ้าไดโน
ไทรเซราทอปของเราเร็วมากวิ่งผ่านประตูทองอันใหญ่แล้วดูสิสวยมากเลย ระวังขั้นบันไดนะโดดโอ้พระราชวังต้องห้ามตอนเย็นงดงามสุดๆ มานั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะ
วิ่งเลยเจ้าหนาม99ใครวิ่งกับไดโนเสาร์
สวัสดีครับท่านเจงกิสข่านจะมาสัตว์ประหลาดเขียวมาทำไม
นี่เพื่อนผมชื่อเจ้าหนามครับ
ล็อกแล้วนี่มันทิเบตจริง ๆ เลยนะ สวัสดีเจ้าไทรเซราทอปเพื่อนใหม่ของฉันพร้อมวิ่งไหม ไปกันเลย เร็วขึ้นอีกนิด ดูสิวิวสวยสุดๆไปเลย ข้างหน้านั้นมีหมู่บ้านด้วย
อ้าวไทรเซราทอปตัวใหญ่เลย วิ่งกับเราได้ด้วย โอ้ตรงนั้นมีคนแต่งชุดสีทอง สวัสดีค่ะฮ่องเต้ยินดีต้อนรับสู่พระราชวังค่ะคือฮ่องเต้แห่งแดนนี้ยินดีที่ได้ เจอค่ะแล้วกับไทรเซราทอปอยากเที่ยว
สวัสดีครับ ขยับเลยครับ สวัสดีกันยังเนี่ย สวัสดียังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเฟล
แล้วไทรเซอราทอปไปวิ่งกันนะ ดูเขาใหญ่ แต่ใจดีมากเลยร้องสิกรา
โอ้โหวิวสวิตสุดๆเลยข้ามสะพานนี้ระวังนะ ไปต่อถึงยอดแล้วดูภูเขาหี
มานั่นสิวันนี้สนุกมาก
ไทรเซราทอปล่ะ ไปวิ่งกันเถอะนะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิวสกอตแลนด์สวยมากเลย มีสะพานหินด้วย ไปข้ามกันดูสิทะเลสาบกับภูเขา
เย้ถึงยอดแล้วไทรเซอราทอปคำรามใหญ่เลยโห
เจอกันเราอยู่ที่โปรตุเกสแล้วดูพื้นลายคลื่นสวยมากเลยวิ่งตามมานะไทรเซราทอปกรอมทางนี้มีรถรางด้วยระวังหน่อยนะโอ้โหมองดูสะพานกับแม่น้ำสิสวยสุดๆเลยไทรเซราทอปเรามาถ่ายรูปตรง
สวัสดีพ่อยัง ไอเฟลสวัสดียังลูกสวัสดียังครับ ไปปิดประตูด้วยเฟลปิดประตูด้วยลูก
ไปเล่น Roblox กัน วันนี้มีเพื่อนไดโนเสาร์ด้วย ไปเลยไทรเซราทอปวิ่ง ผ่านบ้านสีสวยๆแล้ว ข้ามสะพานเห็นทะเลด้วยนะ ตลาดตุรกีของกินเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาดูวิวข้างบนสวยสุดๆสนุกมาก
ล่ะ ไปวิ่งกันเถอะนะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิวสกอตแลนด์สวยมากเลย มีสะพานหินด้วย ไปข้ามกันดูสิทะเลสาบกับภูเขา
เย้ถึงยอดแล้วไทรเซราทอปคำรามใหญ่เลยโหเจ้าดีโนไทรเซราทอปของเราวิ่งในหุบเขาในป่าเลยเห็นภูเขาหิมะข้างหน้าไหมธงสีสีปลิวเต็มเลยสวยมาก ข้ามสะพานแขวนแล้วนะ จับให้แน่นนะดีโนโอ้โห
มันไปเล่น Roblox กัน วันนี้มีเพื่อนไดโนเสาร์ด้วย ไปเลยไทรเซราทอปวิ่ง ผ่านบ้านสีสวยๆแล้ว ข้ามสะพานเห็นทะเลด้วยนะ ตลาดตุรกีของกินเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาดูวิวข้างบนสวยสุดๆสนุกมาก
เข้า map จอแดนแล้วว้าวไทรเซราทอปตัวใหญ่มากวิ่งด้วยกันเลย เร็วสุดๆ ลมพัดทลายเต็มไปหมดนั่นไงเพชรราอยู่ตรงหน้าดูพระอาทิตย์กำลังตกสวยมากเลยบ๊ายบายแล้ว
รอบของเราวิ่งที่กำแพงหินใหญ่เหมือนจริงเลย นี่ไง ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสาดน้ำเลยนะ โอ้โห วิวทะเลรายสุดๆ วิ่งลงเนินไป พร้อมกันเลย เจ๋งมาก เย้
ไดโนเสาร์มาแล้ว ไปวิ่งเล่นกันเถอะ
อุ้ยนุ่มมากเลยหยุดให้รู้นิดนึงนะ ไปต่อๆเร็วๆระวังหลุม โอ้กระโดดข้ามได้ด้วยเก่งสุดๆ เริ่มดูสิ
ข้างล่างเป็นเมืองยูเครนสวยมากเลยพระอาทิตย์กำลัง ยังวิ่งไปเลยแล้วเที่ยวเชียร์กัน โอ้โห โบโซสวยมากเลยเร็วขึ้นอีกนิดเจ้าไดโน เอ๊ะไปถึงสะพานแล้วสนุกสุดๆเลย
เอ้ยไทรเซราทอป วิ่งเร็วมากเลยนะ ดูสิ รถรางสีเขียวข้างหน้าเป็น เอาแล้ววิว สวยสุดๆเลยเย่บ๊ายบายทุกคน
เรากับไทรเซราทอปอยู่ใน map สเปนแล้ว วิ่งเร็วมากเลยดูสิ ข้างหน้าเป็นโบซ่าใหญ่เลยกระโดดข้ามน้ำพุด้วยนะ ว้าวลมแรงมีแต่กังหันลมเหมือนอยู่ลามันช้าเลย ข้างล่างเป็นทะเล
ไดโนเสาร์ไทรเซราทอปแล้วนะ วิ่งใน map ประเทศอิตาลีเลย ดูน้ำพุสวยมาก ไปกันเถอะเพื่อน วิ่งเร็ว โอ้โหร้านกาแฟข้างทางน่ารักสุดๆนั่นไงขอเรา
ไทรเซราทอปของเราใหญ่สุดๆเลย ไปวิ่งกันเถอะหุยวิ่งผ่านประตูบรันเดนโบกแล้วขึ้นหลังหน่อยนะ ไปเลย ลมเย็นมากวิ่งข้ามสะพานไปฝั่งโน้นด้วย สนุกสุดๆไว้มาวิ่ง ดูสิ
ไทรเซราทอปของเรา มันวิ่งเร็วมากเลยขึ้นสะพานเชื่อมแล้วนะ โอ้โห วิวข้างล่าง สวยสุดๆไปถึงยอดเลย สวยมาก เอ๊
ราทอปตัวใหญ่จริงๆเลยไปวิ่งเล่นกันเถอะ เสียงคำรามต่ำของไทรเซราทอปวิ่งไปทางตึกแฟลตก่อนนะ เร็วอีกนิดเดี๋ยวข้ามถนนแล้ว เจอน้ำพุด้วยเอ๊ะน้ำพุสวยมากเลยขึ้นบันไดไปดู
ค่ะวันนี้อยู่กับไดโนเสาร์ไทรเซราทอปตัวนี้เลยเดี๋ยวไปวิ่งเล่น map สรีลังกากันนะโอ้โหวิ่งเร็วมากดูทางนั้นสิมีสโตบ้าเขาใหญ่เลยข้ามสะพานไปทะเลกันน่ารักมากเลยอ่ะนั่งขี่ได้ด้วยวิวจากตรงนี้โอ้โห map ไต้หวันสวยมากเลยดูตึกไทเป 1014 เก้าไปกันเถอะไทรเซราทอปวิ่งเล่นกันทางนี้ทางนี้ตลาดเต็มไปด้วยโคมแดงเลยก้าวขึ้นเนินไปดูวิวกันเร็วๆโลกไปแล้วนะเราเข้ามาใน map มอลดีฟแล้วมาดูกันโอ้ยนี่ไงไทรเซราทอปสีฟ้าเพื่อนเราวิ่งด้วยกันเลยโต๊ะไม่ยาวมากวิ่งลงหาดแล้วเห็นน้ำใสๆไหมสวยสุดๆกระโดดลงน้ำเลยโชว์เย็นมากเลยพระอาทิตย์กำลังตก
ไทรเซราทอปโอ้โห ถนนมีโคมไฟเต็มเลย สวยมากข้ามนาไปด้วยกันนะ ระวังน้ำเดี๋ยวลื่นสะพานไม่โยกโยกเลยวิวตรงนี้คือสุดยอด เห็นเกาะหินเต็มไปหมด ขอบคุณที่วิ่งเล่นกับเรา
ไปดูพระราชวังข้างหน้า กรอก โอ้โห กระโดดข้ามได้ด้วย เจ๋งมาก ดูสิ ป้ายโซไฟนีออน สวยสุดๆ ว้าว พลูขึ้นแล้ว เยี่ยมไปเลยเพื่อน ขอบคุณที่มาวิ่งเล่น
ท็อปเร็วๆตามมานะ เดี๋ยวทันรถบัสแน่เลย โอ้โห ดูวิวข้างบนสิ สวยมาก เก่งมากนะ เพื่อนขวัญใจจูราสสิกของเรา ยิงประตูเลยพระอาทิตย์ตกที่บราซิล สวยสุดๆเลยนะไทเซอร์
แล้ววิ่งนะไทรเซราทอปโอ้โห ถนนมีโคมไฟเต็มเลย สวยมากข้ามนาไปด้วยกันนะ ระวังน้ำเดี๋ยวลื่นสะพานไม่โยกโยกเลยวิวตรงนี้คือสุดยอด เห็นเกาะหินเต็มไปหมด ขอบคุณที่วิ่งเล่นกับเรา
โอ้โหไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลยไปวิ่งเล่นกันนะ เร็วๆเร็วตามมาเลยไทรเซราทอปดูสิสะพานสีแดงยักษ์ซานฟรานซิสโกแล้วนะ ว้าวเมืองเต็มไปด้วยไฟสีสวยมาก นั่นไงเทพีสี
ไทรเซราทอปของเราใน map ฟิลิปปินส์วิ่งเร็วกว่าเจฟนี่อีก ดูสิหูทะเลสวยมากเลย ขี่ไปต่อเลยนะ น่ารักสุดๆ ขอบคุณนะเพื่อนเขาใหญ่ เย้วิวสวยมากจ้ะ
ตัวใหญ่เลยไทรเซอราทอปของเราไปวิ่งเล่นกันไปทางนู้นตรงไปที่มารีนาเบย์เลยเร็วเร็ววิ่งเท้าไดโนเสาร์ทันไหมเนี่ยฮ่าฮ่าโอ้โหเห็นสิงโตพ่นน้ำแล้วเดี๋ยวข้ามสะพานนี้ก่อนนะว้าววิวเมืองสวยมากเยี่ยม
สวัสดีจ้า เร็วๆปิดประตูด้วย เร็วๆ